สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้มา ดูการเหมาสระนะครับสูบปลาขายนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยเสี่ยบุญยืนนะครับชั่วโมงกว่าแล้วครับน้ำเยอะนะครับ สระนี้ครับ โอ้น้ำเยอะน้ำเยอะ นู่นเจ้าของกำลังเตรียม คัดแยกปลานะครับเหมาสระนะครับ ถ้าลมเข้ากล้องก็ขออภัยท่านผู้ชมวันนี้ลมแรงนะครับ ที่ศรีสะเกษ ลมวันนี้ก็อุณหภูมิวันนี้ก็17องศานะครับ นี่ครับปลา เริ่มมุดนะครับ เริ่มมุด นะครับน้ำที่ สูบออกจากบ่อนะครับ เยอะเลย น้ำมันเยอะ นี่กำลังเตรียม คัดแยกปลาครับเพื่อจะนำไปขาย ที่ต่างๆอันนี้เมาส์เท่าไหร่ครับเสีย
2,000
2,000นะครับ เอาราคาเดิมนะครับ
2,500 2,500
เอา2,500นะครับ นี่คือ2,500นะครับ ว่าจะคุ้มไหมนะครับต้องดูว่า เขาตรวจเช็คกันได้เนาะว่าปลาหลายหรือบ่หลาย
เออ
หมายว่าเขาไปลงเบิงลงหยังอยู่บ่
บ่ เบิ่ง เขาต้อง ก่อนมันเป็นปลา ลักษณะมันกินข้าวบ่
โอ้ในน้ำนี่เนาะ
เออ
โอ้
ปลามันขึ้นหลายบ่ มายืนเบิ่งจักมือนึง
ขึ้นมาหายใจนี่บ่
เออให้ปลามาหายใจมาเล่นน้ำ
เฮาเบิงก่อนเนาะ
เบิ่งปลาก่อน
นี่ครับ อาชีพเหมาปลานะครับเหมาปลาขาย
ดูปลา
สังเกตจากกลิ่นปลาแล้วก็การหายใจของปลาเนาะ การหายใจของปลาว่ารู้ว่าปลาเยอะขนาดไหนนะครับ ว่ามีปลาไหมนะครับ ก็สำรวจตรวจตาจากประสบการณ์นะครับ นี่แหละครับ ก็มีความเสี่ยงนะครับ ธุรกิจนี้ คือว่าต้องชำนาญพอสมควรนะครับ
ดูปลาไหม
เมื่อกี้
ทางปลา
ทางปลาเบาะ
วิถีที่ ปลาจะมาตรงไหนมาตรงไหนมันมีลมบ่อเยอะ
โอ้มันจะมีปลามาจากทางไหนนะครับ โอ้มาแล้วครับหนุ่มมืออาชีพครับนี่แหละคนที่ต้มปลาครั้งที่แล้ว <laughs> กำลังโป๊ะ <laughs> ครั้งที่แล้วนี่แหละครับ คนที่ต้มปลาก้อยปลาพี่ยาวนะครับ ทีมงานของเสี่ยบุญยืนนะครับเนาะเมาที่เขาเอามาแม่มแถวบ้านเฮาเนาะ เพราะว่าขายในพื้นที่นะครับ ไม่ได้ออกไปเป็นแบบอาชีพเลย เพราะว่า
ปลา
ก็มีหลายอาชีพ
ปลาพื้นบ้านแท้ๆเลย
ปลาแถวแถวบ้านเอากับญาติพี่น้องนี่แหละ ไม่ได้ไป แต่ขายในหมู่บ้านตัวเองก็ไม่พอขายแล้ว นี่แหละ
มาแย่งกันเดี๋ยวเราจะทะเลาะกันอีกวันนี้
ทะเลาะโอ้ทะเลาะกันด้วยมีลูกค้าทะเลาะกันด้วยโอ้สุดยอดนะครับ ครั้งที่แล้ว
แย่งกันแย่งกัน
สั่งแล้วไม่ได้นะครับ สั่งแล้วไม่ได้ก็ คนหาก็สุดวิสัยแล้วมันไม่พอจริงนะครับ เรียกว่าบริการพี่บริการน้องละอาชีพนี้ได้กินปลานากันน่ะช่วงฤดูนี้ก่อนไผเลย
อร่อยอร่อยอร่อย
เพราะว่าคนว่าป้ามันแสบน้ำนี่นอมันหนาว
มันเป็น ข้าวใหม่ปลามันด้วย
ข้าวใหม่ปลามันเอาเดี๋ยวเราไปดู
เดือน 12
เดี๋ยวเราไปดูสระกันนะครับ ตอนนี้โอ้พี่ยาวมาแล้ว เมื่อกี้บอกห้วยห้วยห้วยมันนะเพิ่นกำลังถอดเปลี่ยนชุด <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ความยากของบ่อนี้ก็คือมันชันนะครับ แล้วก็โคลนมันลึกนะครับ ไม่เหมือนกับบ่อที่แล้วนะครับ สำหรับ ทาง ทีมงานนะครับ ที่จะจับปลานะครับ แต่ปลากำลังขึ้นเลย นี่ครับ ปลาตกเลย
โอ้ ตกบ่ได้เด้อปลาดุกคักก็พอ ตกหลายแฮง โอ้ย เอา
โอ้ปลาช่อนนะครับ เอาใช้สวิงครับ
ยืน หัวหน้าผมหัวหน้า
โอ้
ทางพี่ โอ้ยน้องตักบ่ได้ยังมันสายเหี้ยคนตรงนี้
โคลนมันลึกนะครับโอ้โคลนเรือแข้ง
โคตรเลย
โอ้ ผมจะดูได้ในระดับนี้โอ้ตัวนี้ใหญ่นะครับเนี่ยใหญ่มากเลย โอ้
มาแล้ว นี่ลงมาอยู่ใส่ปาก ไปสอนมันมันโห เพื่อกระสาหน่อยมาใส่ไปเสื่อม
ฝั่งนู้นดิ้นออกกันแถวเลยนู่นปลา นู่นนะครับนู่นเยอะเยอะแล้วครับเริ่มน้ำมันลดลงเรื่อยๆโอ้ยปลา
โอ้ โอ้งามดีเลย
อันนี้คือเปิดหัวนะครับเปิดหัวคือว่าได้จับครั้งแรกนะครับ
เก่านี่ละ
ปลาดุกนะครับนี่โอ้ปลาดุกโอ้นี่เลยตัวนี้ โอ้น้ำเยอะจริงๆนะครับนี่ รอบสระเลย เวลาสูบออกมาเนี่ย อู้ นี่ครับ น้ำที่สูบสระออกมานะครับนี่ เยอะเยอะเยอะ จะมีทั้งปลาไหลปลาช่อนนะครับถ้ามีปลาช่อนจะไม่ค่อยมีปลาหมอนะครับ เพราะว่าปลาช่อนมันจะกินปลาหมอหมดนะครับ ก็จะมีแต่ปลาช่อนปลาดุกนะครับเป็นปลาธรรมชาตินะครับที่เข้ามาอยู่เองนะครับไม่ได้ปล่อยเลี้ยง อะไรทั้งสิ้นนะครับ รอน้ำลดก่อนนะครับรอน้ำลดก่อนนะครับจะได้เยอะไหมบ่อนี้นะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับประมาณ5 กิโลนะครับขึ้นไปแล้ว นู่นนะ แยง ปลากระดีปลากระแยงปลาขาวนะครับมีไซส์เล็ก นี่นะครับคัดไซส์ไว้ปลาดุกปลาช่อนนะครับตัวใหญ่ก็ขายกิโลละ120ตัวเล็กก็70นะครับปลาดุกก็กิโลละ120นี่ คัดไซส์นะครับนี่ เพื่อจะให้ถึงมือลูกค้าแบบสดๆนะครับโดยปลาที่ไม่ตายนะครับ3ไซส์นะครับ ปลารวมก็มีนะครับแล้วแต่ใครจะ ชอบแบบไหนนะครับ
แห้งแล้งพอได้ล้างปลาไว้ ปลาตาย
นี่ครับปลาดุกตัวสวยนะครับ มาแล้วครับ กำลังขึ้นมา ถ่ายเทกันนะครับเนี่ยถ่ายเทกัน ต้องมาล้างนะครับ ล้างปลา โอ้เดี๋ยวใส่ใหญ่เลย โอ้ยออกแล้วออกแล้ว ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
เดี๋ยวล้างก่อนล้างก่อน
ไซส์นี้เป็นโลนะครับเนี่ย ต้องล้างนะครับต้องกัน ถ้า30กิโลขึ้น น่าจะ50โลขึ้นก็คุ้มนะครับ30กิโลขึ้น นะครับสำหรับการ เหมาสระในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวดูล็อตที่2นะครับตัวนี้ ล็อต2เนียนๆนะครับ นี่ครับปลาช่อนนาของแท้เลยนะครับตัวสวย สะอาดด้วยนะครับขาว โอ
ดูได้ดูได้
้
อาทิตย์ละเอาเดา ดู ให้เขา
ปลาครับ ก็คัดไซส์แล้วก็เอาสิ่งเจือปนออกครับ ปลาจะได้ตัวสวยๆ นี่เป็นแบบอย่างของคนขยันที่นี่นะครับหลายอาชีพนะครับเนี่ยใครจะมาอยู่บ้านนะครับดูตัวอย่างไว้ ไม่ถ้าขยันนะครับไม่อดตายอยู่บ้านไม่ต้องไป รับจ้างทางไกลหากินแต่ละแวกบ้านเนี่ยครับหลังจากนั้นก็ขนฟางขนข้าวนะครับออกจากนั้นก็มาจับปลาแบบนี้นะครับคือใครคิดว่าจะมาอยู่บ้านแล้วมองหาอาชีพนี่นะครับ พี่บุญยืนทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ คนขยันนะครับ ตอนฤดูหน้าข้าวอย่างเงี้ยก็พี่น้องได้พึ่งพาอาศัย เรียกว่า คนรุ่นนี้ไม่ค่อยมีนะครับสำหรับที่จะมายกข้าวยกอะไรแล้วก็ทำอาชีพแบบนี้นะครับ แต่ก่อนก็เสือกรุงเทพเหมือนกันนะครับนี่เป็น ระดับช่างพิมพ์นะครับระดับช่างพิมพ์เงินเดือนยุคนั้นก็โอ้หลายหมื่นนะครับก็ออกมาใช้ชีวิต ที่บ้านแบบนี้นะครับก็อยู่ได้นะครับเนี่ย มันต้องฝึกฝนนะครับ หากใคร ได้มาใช้ชีวิตในต่างจังหวัดมันมีความอะไรความสุขนะครับ มันได้กินด้วยนะครับ เหมือนกับว่าเราขายไปด้วยเราได้กินไปด้วยมัน เรียกว่าเป็นวิถีนะครับวิถีของเราด้วยที่ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ โตมากับสิ่งเหล่านี้แล้วก็มาทำอาชีพประสบการณ์ช่างพิมพ์น่ะ ผมยังเคยไปเป็นลูกน้องเลยนะครับเนี่ยแต่ก่อนนะครับสมัยไปฝึกงานเรียนหนังสือหนุ่น ยุคแรกๆของการเข้ากรุงเทพเลย คัดไซส์นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นโล70นะครับถ้าเดาไม่ผิด แม่นเนาะ ตัวปลาช่อนรุ่นนี้นะครับ70แล้วก็120ตัวใหญ่ แล้วก็ดุกก็120นะครับ ก็ซื้อกันได้นะครับ
ขายแล้วมันแพง
โอ้ยังมีปลาหมอให้เห็นนะครับนี่
ปลาหมอสวยๆโลละร้อยโลละร้อย
ปลาหมออุ้ยงามแห้งปลาหมอนี่โลเท่าไหร่ครับนี่ โอ้เบาๆเลยนะครับปลาหมอ
พริกสวย
ปลาหมอนี่ทำน้ำพริก
อร่อยอร่อยย่างอร่อย
ป่นแล้วก็ย่างอร่อย
ย่างแล้วก็กินร้อนๆข้าวเหนียวสุดยอดสุดยอด
โอ้นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลาหมอนี่ตัวใหญ่ โอ้ 100 100 1โอ้สวยเว้ย
หายากหายาก ครับบ่อนี้ค่อยชั่วหน่อย
ปลาบ่อนี้ไม่ผิดหวัง นี่สวยเหลืองไอ้หุยเลย ตัวมันสะอาดนะครับ รอบนี้เราคงจะไม่ได้เห็นการ ต้มการก้อยนะครับเพราะว่าทีมงานกินข้าวมาหมดแล้วนะครับครั้งที่แล้วเราได้ดูต้มปลาก้อยปลากินแบบในทุ่งนาเลยนะครับ แต่ละรอบก็จะได้ค่ากันมา
เขาจับขึ้นมาให้แล้วผู้จับก็จับขึ้นมาให้เรื่อย
โอ้ใส่กริบเลย
แล้วก็ น้ำยุบหมด ก็จะจับตัวใหญ่มาให้
ขัดนะครับคัดไซส์เพื่อจะ ขายเป็นกิโลนะครับจะได้ขายง่าย ค้าก็เลือกเลย จะเอาปลาช่อนปลาดุกไซส์ไหนนะครับ โอ้ปลาดุกงามมาก
โลละ100 120แล้วแต่
แล้วแต่ไซส์นะครับ
ไซส์
เอาละครับ มาแล้ว นี่นะครับรุ่นโอ้ปลาหมอนี่สวยงามมากเลย โอ้ปลาดุกงามกว่าบ่อนั่นเว้ย
ปลาดุกสวย
ปลาดุกสวย
นี่ปลาดุกนาล้วนๆเลย
ตัวนี้มันไซส์มันเท่ากันโอ้นี่ครับ ไซส์นี้
สุดยอด
นี่ก็สวย เครื่องใหญ่มันสูบไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า น้ำมันน้อยลงนะครับก็ต้องใช้เครื่องเล็กนะครับมาช่วย สูบออกนะครับเพื่อจะได้น้ำจะได้ ลดกว่านี้จะได้จับง่ายนะครับ ผมมองจากตรงนี้ก็น่าจะเกินประมาณเกือบ50 โลนะครับ ถ้าจากที่เอาปลาขึ้นนะครับ ก็คงจะคุ้มนะครับเพราะว่าเหมาไป 2,500 นะครับถ้าได้เกินครึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับการ สูบปลาวันนี้นะครับ น้ำลดแล้วนะครับ ลดแล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับนี่ ตัวใหญ่สุดแล้วนะ โอ้ ลากขึ้นเลยนะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ โอ้นี่ตัวใหญ่ มาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ โอ้ยเข่งนี้ สุดยอดครับเข่งนี้
นักป่าเลยนัก
ทั้งขี้ต้ม <laughs> ทั้งขี้ต้มทั้งป้าเอา โอ้
สั้นเนาะ
ระวังนะ
ลืมนะเดี๋ยว3 2 1เอ้ย
ช่วยกันนะครับ ลุยจริงๆ เออ จุดนี้นะครับ คนก็เหมือนปลา ลุยขี้ตม
ปลากับสวนกัน
โอ้ เข่งนี้คุ้มครับนี่เกือบ10 โลนะครับนี่ นะครับ
ข้าวบัว
โอ้ซาวกว่าคุ้มแล้วครับนี่มาขึ้นมาเข่งเดียวนี่คุ้มแล้วนะครับ โอ้คุ้มจริงๆคุ้มจริงๆนะครับนี่นะครับ
เออ
บุญยืนจัดให้นะครับใครอยากปลาขอใหญ่ โอ้ยจุดนี้ โอ้ย
ปลางามอยู่
ปลานาธรรมชาตินะครับ
ปลา งาม
อ้าว ยายตัวเน่าอยู่บ่ยายตัวเนี่ยเขาเล่งไว้หรอบ่
แล้วเองแล้ว
จ้องไว้หรอบ่
เรื่องอะไรละ
จ้องไงเลยไงก็เนี่ย
โอ้ยไงบ่ได้
เฮ้ยของแท้เลยยายหนู
โอ้ยของแท้โอ้ย
แม่มากรวยเลย
ยอดสุดยอด
ปลาเนื้อเดียวไอปลาแดดไอเนื้ออ่อน
หมูว่าเลี้ยงหมูได้ ไอ้หมูว่า
ใจเย็นแล้วสิครับไปให้ ฮะ เฮ็ดนะครับยาย เกือบ3,000ของมันค่า
ไอ้ที่ดีวะ
บ่
นี่ยังบ่อย
นี่นะครับ นี่เกือบ20 โลนะครับ คุ้มแล้วนะครับเข่งเดียวคุ้มเลยนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นกำไรไปแล้วนะครับ
สวยสวยหน่อย
ก็พอได้พอก็นี่นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับเหมาสระ โอ้ตัวใหญ่ ไอโจ สีใหญ่สุดแล้วครับนี่บิ๊ก
ยังอีกยังมีบิ๊กอีก
บอก โอ้นี่โลกว่าแล้วครับนี่
เดี๋ยวออก
big size big size
เอาหน่อยข่อยนะ เอาอย่างว่าเอา แนวโคกหน่อยนะเดี๋ยว
ก็ยังจับไม่หมดนะครับท่านผู้ชมโอ้แล้วนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับ มีผู้ที่มาซื้อที่ ปากบ่อด้วยนะครับวันนี้นะครับกิโลละ120นะครับปลาดุกปลาช่อน120นะครับปลาหมอ100เดียวนะครับ แล้วก็ตัวเล็กก็70 60 80แล้วแต่ไซส์นะครับวันนี้ก็ได้มาเห็นการเหมาสระนะครับเป็นอาชีพแล้วก็เป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ครับที่หาอยู่หากิน ในช่วงหลังการเก็บเกี่ยวนะครับนี่ครับก็คุ้มค่าครับกับธุรกิจในหมู่บ้านนะครับเหมาสระจาก คนในหมู่บ้านแล้วก็ไปขายให้กับชาวบ้านนะครับก็ถือว่า ได้เงิน ในส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นนะครับกำไรนะครับลบค่าแรงลบค่าน้ำมันลบค่า คนจับนะครับผม ก็คงจะเหลือติดกระเป๋าพอได้อยู่ได้กินนะครับสำหรับการ เหมาสระในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ